สวัสดีครับผม ผมกบนาครับ ก่อนอื่นครับ ขอแสดงความดีใจกับหลายๆคนครับ ที่ว่าถูกเลขถูกลอตเตอรี่ นะครับ ส่วนใหญ่ครับ เลขที่ว่าผมเอาลงครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเลขบน คือเลข เก้าสี่ หลายเจ้ามาก ถึงผมจะลงคลิปหน่อยครับ แต่ว่าเลขที่ว่าผมเอาลงน่ะ คือมันจะส่วนใหญ่จะเป็นเลขเก้าสี่ และก็มีคนทักมาหาผมครับ ถูกเลขสามตัว เลขของเพื่อนบ้าน ตรงๆเลยว่าสัน อ่า หลายวันที่แล้ว ก็ขอแสดงความดีใจด้วยครับเนาะ เพราะว่าโชคของเราอาจจะไม่เหมือนกัน หลังจากที่เลขออกแล้วครับ ก็มีคนทักมาหาผมหลายพอสมควร นะครับ แล้วก็ผมก็ดีใจด้วยครับ และก็ผมก็ดีใจเช่นเดียวกันครับ ผมก็ดีใจประมาณนึงครับ แต่ก็ไม่ได้ดีใจมากเท่าไหร่ครับ เพราะว่า อาจจะถูกเลข ด้วยความบังเอิญ ผมครับ ยอมรับว่าผมถูกเลข เลขบน คือเลขสามตัว ผม มีคน ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ ที่ว่าดูคลิป ที่ว่าผมไป นำเงินครับ ไปทำห้องน้ำ ไปมอบให้กับคุณลุงสุทนครับ คลิปนั่นครับ คนเบิ่งหน่อยแห้ง น้อยมากๆ ผมก็บ่เข้าใจคือกันว่าเป็นหยังคนถึงถึงดูน้อย ก็บ่เป็นหยังครับ ก็คือผมตั้งใจที่จะ นำเงินก้อนหนึ่งครับ ไปให้คุณลุง ทำห้องน้ำ นั่นแหละครับ ที่ไปที่มาที่ว่าผมถูกเลขสามตัว อาจจะเป็นความบังเอิญผมหรือเปล่า หรือหรือว่าหลายๆคนเห็นตัวเลขบ่น้อ ผมคิดว่าหลายๆคนอาจจะไม่ได้ดูเนาะ เพราะว่าคนดูน้อยจริงๆครับ นั่นแหละ ผมถูกเลขสามตัวจากการเขย่าเซียมซีจากกระท่อม หลวงปู่สวงครับ บ้านจบก ผมเขย่าเซียมซีได้ สี่เจ็ด แปดสี่ แล้วก็แปดเก้า ผมซื้อเลข สี่เจ็ดแปด สี่แปดเจ็ด แล้วก็ แปดเก้าสี่ นั่นแหละ ผมซื้ออยู่หันละครับ นั่นแหละคือตีไปได้มาสามตัว ก็ถือโบราณนะครับ ถือน้อยๆ และก็มาบังเอิญถูกเลขท้ายลอตเตอรี่ด้วยครับ หกห้าหก ก็ได้ สามสี่ใบครับ แล้วก็เป็นความบังเอิญด้วย แล้วก็มีหลายๆคนครับ ที่ว่าถูกเลข เก้าสี่ ที่ว่าผมลงคลิปก็เยอะพอสมควรครับ ผมหูเลขออกมาเนาะ มันก็หูสึกแปลกๆนะครับ แต่ถ้าออก เก้าเก้าสี่ ครับ ผมคิดว่าน่าจะได้เยอะทุกคนแหละครับ แต่อันนี้ออก แปดเก้าสี่ เนาะ ก็ ขอแสดงความดีใจกับทุกคนครับ อาจจะเป็นความบังเอิญหรือเปล่าเนาะไปเฮ็ดบุญมาครับ ไปร่วมทำบุญกับลุงมา แล้วก็มาได้โชค นิดๆหน่อยๆครับ ก็บ่ได้หลายครับ ไม่ขอเอ่ยจำนวนเงินดีกว่านะครับเนาะว่าได้เท่าไหร่ อาจจะเป็นอานิสงส์หลวงปู่ละเมตตาครับ งวดนี้ผมก็จะบอกเลขต่องวดผม ถามว่าผมชอบเลขตัวไหนครับงวดนี้ งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ผมชอบเลขเก้าเก้าสามเนาะ มันออกเก้าสี่ แต่ถ้าถามว่า เอ้า เลขออกแปดเก้าสี่ถือมาจากไสล่ะไสว่าบอกเก้าเก้าสาม อันนี้คือเป็นเลขส่วนตัวที่ผมชอบครับ แต่ว่าผมไปกระจอกเซียมซีได้แปด แปดเก้าสี่ที่ว่าผมอยู่กระท่อมบ้านจบก ผมก็ซื้อตามนั้นแหละวันนี้ครับ วันที่สิบหกมีนาหกเจ็ดโอ้หกแปด สิบหกมีนาหกแปดครับ เลขต่องวดของผมครับ งวดนี้คือผมจะซื้อเลขเจ็ดแปดสี่ เจ็ดแปดสี่ครับ งวดนี้ที่ว่าผมจะซื้อหางเดียวเม็ดเดียวครับ เจ็ดแปดสี่ นี่คือเลขที่ผมจะซื้อ ถ้าหากว่าทุกคนครับมักนะลองจดไว้ก็ได้ ผมแค่อยากให้ทุกคนเข้าใจว่าเลขที่ว่าผมถูกเนี่ยคือผมก็ถูกตั้งที่ว่าผมไปกระท่อม และก็หลายคนที่ว่าทักมาเล่าความฝันให้ฟังก็มีเลขเก้าสี่หลายคน โดยเฉพาะเลขของยายใบครับ ผมบอกเสมอเลยว่ายายใบเนี่ย ทุกคนครับไม่ต้องไปดูใครก็ได้ เอาเลขของยายใบครับไปเปรียบเทียบ เลขของแกครับเข้าจริงๆ แล้วก็เข้าตรงๆโดยซ้ำนะ แล้วก็มีอีกหลายๆคนครับที่ว่าฝันได้ได้เลขตรงๆเลยสินะ มือนี้กะหลังจากที่เลขออกครับ ผมกะมีคนทักมาเล่าให้ฟังว่าถูกเลขได้โชคสินะ แล้วก็มีคนทักมาเซาตุ่มเซาเหรียญเยอะพอสมควรเพิ่นพากันถูกเลขจากเลขเก้าสี่แหละ บางพื้นที่อาจจะอั้นอาจจะจ่ายน้อยใช่ไหมครับ แต่เพิ่นก็ยังได้โชคอยู่ มื้อนี้หลังจากที่ว่าเลขออกแล้วประมาณห้าโมงเย็นครับ ต่างคนต่างทักมาเซาทั้งเหรียญเซาทั้งตุ่ม เยอะพอสมควร ก็เลยอาจจะดีใจสองต่อครับหนึ่งทุกคนที่ว่าได้โชคได้โชคไปสิครับ เพิ่นได้โชค แล้วก็สองแล้วก็มาเซาเหรียญเซาตุ่มต่อ แล้วก็ผมก็มาถูกสามตัวด้วย แล้วก็มาถูกลอตเตอรี่ด้วยนะครับ แล้วก็ดีใจกับทุกคนที่ว่าเพิ่นถูกนะครับเนาะ แล้วก็มีหลายคนครับที่ว่าเพิ่นทักมาบอกว่าถูกจากเลขคนนั้นคนนี้คนนั้นคนนี้ครับก็หลายพอสมควร ผมขออนุญาตบอกเพิ่มเติมครับก็คือ ถ้าหากว่าทุกคนครับเซาเหรียญไปหลังจากนี้ครับก็คือปฏิทินหมดแล้วนะครับ ก็คือหมดแล้ว ตอนแรกผมว่าผมผมจะแจกปฏิทินหนึ่งร้อยเล่ม แต่จริงๆแล้วครับ ผมแจกปฏิทินทั้งหมดไปห้าร้อยเล่มครับห้าร้อยเล่มคือหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คือหลังจากนี้คือไม่มีแล้วครับบ่มีแล้ว เพราะว่าผมบ่ได้ไปไปหานะ เพราะว่าก็จำนวนเหรียญมันก็ เริ่มทยอยใกล้จะหมดแล้ว และกับไปทิ้นครับผมแจกตอนแรกผมรับปากว่าผมจะแจกหนึ่งร้อยเล่มแต่สุดท้ายครับคือผมไปเอามาเพิ่ม เป็นจำนวนห้าร้อยเล่มครับก็คือตอนนี้คือหมดแล้วทุกคนที่ว่าเซาตอนนี้ไปก็คือผมขออนุญาตนะครับเนาะก็คือหมดแล้วสินะครับเนาะจะได้แค่เหรียญนะครับเนาะกราบขออภัยจริงครับกราบขออภัยจริงแต่ก็อยากให้ทุกคนได้ได้โชคได้ลาภอย่างอื่นมากกว่าครับ เนาะ รู้สึกก็ดีใจ ตื่นเต้นครับ คือบ่ฮู้นะครับว่าจะถูกเลขตัวใดชนะแต่ว่าบังเอิญมันออกเลขตัวนี้มาแต่จริงๆครับอยากให้มันออกเก้าเก้าสี่มากกว่า อยากให้มันออกเก้าเก้าสี่มากกว่าเพราะว่าผมก็ซื้อเก้าเก้าสี่เยอะพอสมควรและก็หลายคนครับทักมาบอกว่าคือบ่ออกเก้าเก้าสี่ เก้าเก้าสามใช่ไหมหลายคนก็ซื้อตัวนี้ครับแต่ว่าไปบังเอิญเลขที่ว่าผมเจ้าซิมซีครับแปดเก้าสี่ที่ว่าผมก็เจ้าซิมซีบังเอิญนี่แล้ว เนาะมันก็เลยว่าหูซึกว่าแปลกๆเว้ย ประมาณนั้น ทุกคนครับ เพิ่นทักมาหาผมบอกว่าให้ตามความฝันคนนี้คนนี้ได้เด้อจริงๆแล้วคือผมตามอยู่ครับผมตามอยู่แต่ว่า ผมทักไปหาหลายคนบางคนกับเพิ่นกับบ่ฝันใช่ไหมบางคนเพิ่นก็บ่ได้เล่าให้ฝันให้ฟัง นะครับผมก็ได้ผมก็ตามอยู่ครับ เหตุผลที่ว่าผมลงคลิปหน่อยก็คือบางเทื่อครับคือตอนนี้คือ ผมก็เฮ็ด หลายๆอย่างสิครับหลายๆอย่างมันก็เลยแบบ พยายามจะทำทุกอย่างให้เต็มที่แต่ว่าผมก็ ถ้าหากว่าเพิ่นบอกฝันผมก็จะมาเล่าต่อแต่ว่าผมถามแล้วเพิ่นก็บ่ได้เล่าผมก็ บอกแค่ประมาณหนึ่งแต่ทุกครั้งที่ว่าผมผ่านมาครับ สองงวดสามงวดที่ผ่านมาคือผมลงคลิปน้อยก็จริงครับแต่ว่าเลขมันเข้าเลขมันเข้าแบบว่าเห็นแบบจังๆเลยสินะนะครับ เห็นบ่เก้าสี่กับเก้าสี่เลยไอ้งวดก่อนกับ งวดก่อนไอ้อีหยังที่ว่าเพิ่นเข้ากับเข้าตรงๆเลยเห็นบ่ครับ งวดนี้ก็ลองลุ้นเบิ่งครับเนาะสิบหกมีนาคมหกแปด เลขต่องวดของผมส่วนเลขของความฝันของอื่นคนอื่นครับเดี๋ยวผมจะตามให้อีกรอบหนึ่งและก็หลายคนที่ว่าเพิ่นสนใจ หรืออยากสอบถามเกี่ยวกับทั้งเหรียญทั้งตุ้มก็ทักมาสอบถามเลยครับแต่เฉพาะแค่หลังจากเลขออกเมื่อกี้ครับเมื่อกี้ ทักมา เยอะมากพอสมควรเพิ่นพากันเริ่มได้โชคนะครับก็ขอแสดงความดีใจด้วย ก็จังไดครับก็ขอแสดงความยินดีกับทุกคนนะครับเนาะลองไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ดูครับอาจจะได้โชคก็ได้สำหรับคลิปนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมรับฟังและก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกันหมานรักษาสุขภาพร่างกายนะครับเพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนและก็ร้อนจริงครับผมแม้แต่นั่งพูดในรถครับผมกับฮ้อนบ่ผมกับฮ้อนครับ <laughs> โอเคครับแต่ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับเนาะกราบขอบพระคุณทุกท่านครับผม